สวัสดีครับเพื่อนๆ
Looks like this goes all the way to the top.
ผม Wanoi เกมเมอร์
I can't trust anyone.
คลิป นี้ผมจะมาสรุปเนื้อ
They stole the police, and time's running out.
เรื่องเกม Manhunt ภาคแรกกันนะครับ
I've got to get the one piece of evidence that will expose Starkweather without a shadow of a doubt.
ที่เมืองคาร์เซอร์ซิตี้ เมืองที่เต็มไปด้วยเหล่าอาชญากรรม
Footage and testimony of a man who was executed by this unit five hours ago.
เรื่องราวเริ่ม ต้นด้วยนักข่าวสาวคนหนึ่งที่รายงานข่าวเกี่ยวกับนักโทษเจมส์ เอิ ร์นแคช
James Earl Cash,
อาชญากรในคดี
found guilty and sentenced to death,
โทษประหารชีวิต ซึ่งคาดว่า น่าจะถูก
has been on death row for the past three years
ประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษเข้าสู่กระแส
and was executed
เลือด
last night.
แคชถูกปลุกให้ตื่นโดยเสียงของบุคคลที่มาจากหูฟัง โดยบอกกับแคชว่าที่ฉีดไปนั่นน่ะมันยาสลบไม่ใช่ยาพิษ แคชสวมหูฟัง บุคคลลึกลับคนนั้นเรียกตัวเองว่าผู้กำกับ เขาสัญญากับแคชว่าจะปล่อยแคชให้เป็นอิสระก่อนที่ค่ำคืนนี้จะจบลง ถ้าแคชทำตามคำแนะนำของผู้กำกับ
These streets are being patrolled by gangs. They're scum, just like you. And they're here to hunt you down and cut you up. I'll try to direct you as best I can, but other than that, you're on your own. It's up to you. Okay, are you ready? Camera, action.
แคชถูกปล่อยตัวในละแวกบ้านที่สกปรกโสมน เขาได้รับคำสั่งจากผู้กำกับให้ฆ่าคนไปตามท้องถนน ที่เต็มไปด้วยแก๊งที่เรียกตัวเองว่า The Hoods ในขณะที่ผู้กำกับมองผ่านกล้อง ซี ซี ที วี ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วเมือง ย้ำถึงความจำเป็นในการเอาใจผู้ชม ฆ่าชาวแก๊งแบบโหดเหี้ยมให้หมด อย่างไรก็ตาม แม้ผู้กำกับจะให้คำมั่นสัญญาเรื่องเสรีภาพ แต่แครสก็ถูกกลุ่มทหารรับจ้างที่รู้จักกันในชื่อ เซอร์เบรัส
You're ready, boys. He's coming.
ซ้อมทุบตีและโยนเข้าไปที่ท้ายรถตู้
Okay, you limp dick faggots. Oh. Let's give Mister Starkweather a show to remember. Move it!
และเอาแครชมาปล่อยทิ้งไว้ที่ลานขยะ แครชต้องเจอกับแก๊งซูเปอร์มาซิสผิวขาวที่รู้จักกันในชื่อ เดอะสกิน พอจัดการสมาชิกชาวแก๊งที่ลานขยะได้หมด กลุ่มทหารรับจ้างก็มาพาตัวแครชไปอีกครั้ง
Fall in and listen up. Eddie, it's time to get out there and nail that bastard. War Dogs? Yeah!
หลักนั้นพวกมันก็พาแครชมาทิ้งไว้หน้าสวนสัตว์ร้าง เขาต้องสังหารแก๊งวอร์ด็อกส์ของรามิเรสในนี้
Be nice.
ในวิดีโอเทปเผย ให้เห็นว่าครอบครัวของ
Right for you.
เขาถูก
These war dogs didn't see it my way, and they
จับตัวมาไว้ที่นี่ แครชต้องช่วยเหลือสมาชิกใน
think.
ครอบครัวของเขาที่ถูกลักพาตัวไป
I know, I know. I can hardly believe it myself.
Run as far away as you can. Trust no one. Now go!
เมื่อช่วยตัวประกันได้หมด เขาก็จะถูกพวกทหารรับจ้างจับตัวขึ้นไปบนรถอีกครั้ง
Won't fucking die, will you?
One, two.
You, get out to the graveyard. You and you, I want you up there. And I want you to follow him over to the mall. Now fucking move!
So, how are we doing,
แครช ถูกพาตัวมาที่ห้างสรรพ สินค้าร้าง
Enjoying it so far?
เขาต้อง ต่อสู้กับกลุ่มผู้
I thought you could do with a little R and R,
บูชาปีศาจ และพวกนอ กรีต
so I've arranged a special screening.
ที่รู้จักกันในชื่ออินโนเซนต์
You must understand, Cash. I could never let them go. Where were your family when you were facing your final moments in the chamber anyway?
เมื่อแครชเห็น วิดีโอในทีวี เขาเห็นสมาชิกใน ครอบครัวถูก
You left your old life,
อินโนเซนต์
your old self
สังหารตามคำสั่งของผู้กำกับที่ประกาศว่าเป็นครอบครัวเดียวที่ต้องการแครช
behind. I'm What do you think of your new friend?
แครชถูกบังคับให้ต้อง อดทนกับงานที่งี่เง่า
You look good together. Really, you do.
คือพาคนจรจัดขี้เหล้า ไปส่งที่ถนน
I'll only open any gates
อีสต์ลอสอันบอส
if he's with you.
แครช วิ่งเข้าไปใน
Make your way through the factory.
โรงงานเคมีร้างเพื่อกำจัดแก๊งอินโนเซน
The loading bay is your only way in.
ต์ให้สิ้นซาก แต่เมื่อเขาถูกกำจัดได้หมดและออกจากโรงงาน เขาก็โดนรถตู้จับตัวไปอีกครั้ง
Have taken over the asylum,
แครชต้องจัดการกับแก๊งโรคจิตที่รู้จัก
Cash.
กันในชื่อ The Smileys
The only way to reason with these gibbering idiots is with a stick
ซึ่งเข้าควบคุมโรงพยาบาลโรคจิต
and a... That's the ticket. I've opened...
เมื่อแครชจัดการได้หมดแล้วก็จะเดินออกจากที่นี่ ไอ้ผู้กำกับมันก็สั่งรามิเรสให้กำจัดแครชซะ อ้าว ไม่เป็นที่ตกลงกันไว้นี่ว่า
You think you're tough? Think you're tough? I'll rip your fucking head off! Don't you want to play anymore? You like hide and seek? You like hide and fucking seek? Well, we're coming for you, asshole.
What's the matter, little boy?
Ready or not. <laughs>
It's our turn now. Run! Run!
แครชหลบหนีออกมาได้ครับ อย่างไรก็ตาม รามิเรสและแก๊งของมันก็ถูกแครชฆ่าตายห่าจนหมด เมื่อแครชออกมา นักข่าวที่เห็นในตอนเริ่มเกมก็ได้ขับรถมารับเขา เธอเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์สังหารเหยื่อของผู้กำกับ การติดสินบนตำรวจ ซี ซี พี ดี และแครชนั้นมีความสำคัญสำหรับงานนี้ นักข่าวยังเปิดเผยชื่อผู้กำกับว่ามันน่ะชื่อ สตาร์คเวเทอร์
For months.
Who's Starkweather?
The guy that
เพื่อปกป้องนักข่าวจากตำรวจชั่วๆ แครชพยายามพานักข่าวไปที่อพาร์ตเมนต์อย่างปลอดภัย แต่ทางไปถูกตัดขาดเนื่องจากมีการซ่อมถนนข้างหน้า แครชจึงพานักข่าวสาวหลบหลีกตำรวจไปให้ถึงอพาร์ตเมนต์ของเธอให้จงได้ แครชมาส่งเธอและบอกให้เธอเก็บข้าวของออกจากเมืองนี้ไปซะ ตัวเขาเองจะไปล่าสตาร์คเวเทอร์
Get out of town.
But you're not coming with me?
I'm going to deal with Starkweather personally. Thank him for my second chance. You're my backup if I don't make it. Have a nice life.
ปิกซี่ คนวิกลจริตและคลั่งไคล้ที่สวมหัวหมู เป็นหน้ากากและถูกล่ามโซ่ไว้ในห้องใต้หลังคาของสตาร์คเวเทอร์ ได้หลุดเป็นอิสระ
C C P D! Hold it right there! Fucking A, we got him! Woohoo! Put your fucking hands up! Shoot that cop killer son of a bitch!
แครชถูกตำรวจล้อมเอาไว้ กำลังจะโดนจับกุม แต่ก็ได้กลุ่มเซอร์บิรัสช่วยเอาไว้ พวกมันจับตัวแครชมาที่คฤหาสน์ของสตาร์คเวเทอร์
You know what? I don't give a fuck what Starkweather wants. Maybe today I kill you, maybe not. Kill the camera.
แครชเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อตามล่าสตาร์คเวเทอร์ ระหว่างทางก็สังหารพวกเซอร์บิรัสไปด้วย เมื่อแครชเผชิญหน้ากับพิกซี่ ทั้งสองก็ต่อสู้กัน จนแครชล่อพิกซี่มาที่ประตูกลที่พังทลายลง และในขณะที่เขาพยายามจะเกาะเอาไว้ไม่ให้ตกลงไป แครชก็ใช้เลื่อยยนต์ของพิกซี่เลื่อยมือเขาจนตกลงไปตาย
Send him to hell. Go on.
ในที่สุดแครชก็เผชิญหน้ากับสตาร์คเวเทอร์ และถึงแม้เขาจะอ้อนวอนขอชีวิตอย่างไร แครชก็ฆ่าเขาอย่างไร้ความปราณี
Cash, I made you!
ในไม่ช้าสื่อมวลชนก็
Acclaimed movie maker Lyle Starkweather has been found dead today,
ปรากฏตัวขึ้นที่คฤหาสน์ พร้อมกับนักข่าว ที่เปิดเผยว่าการ
along with several of his bodyguards, at his estate at the Raponda Hills Residential District.
ถ่ายภาพยนตร์ ฆาตกรรมของสตาร์คเวเทอร์มีส่วนร่วมของตำรวจในการติดสินบนคอร์รัปชัน
In what investigators are calling a bloody vendetta,
ส่วนพระเอกของเรานั้นแครชก็ได้หายสาบสูญไป
an unknown assailant infiltrated the compound, killing Starkweather, but more interestingly,
ลากันตรงนี้นะ ครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผม
leading police to the site of a snuff film ring being run from the estate's confines.
สรุปเนื้อเรื่องเกม อะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่ อยากพลาดคลิปสรุป
Linked to this ring is Carcer City's own police chief, Gary Schaefer,
เนื้อเรื่องเกมดีๆแบบ นี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ
whose lawyer stated that he intends to plead
หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ
not guilty.
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Manhunt สอง กันนะครับ ในช่วงที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง ระบบรักษาความปลอดภัยที่ Dixmor เรือนจำสำหรับอาชญากรโรคจิตวิกลจริตขั้นบ้าคลั่ง เกิดออฟไลน์ชั่วขณะ สิ่งนี้มันได้เปิดประตูห้องขังไปทั่วทุกห้อง ส่งผลให้นักโทษจิตเวชเดินเพ่นพ่านออกมาจากห้องขัง เดินเตร็ดเตร่ตามทางเดินได้อย่างอิสระ
Isn't Doctor White down in the psycho section?
ผู้ต้องขังสองคนคือแดเนียล แลมและลีโอ คาสเปอร์สองคนก็ออกจากห้องขังด้วยเช่นกันแดเนียลมีอาการสับสนและความจำเสื่อมบางส่วน
We did it. Come on.
แดเนียลจำไม่ได้ว่าเขามาที่ดิกมอร์นี้ ได้อย่างไร
You want to get out of here?
และมาทำ อะไร แต่ทั้งสองคนก็หาทางหลบหนีออกจากที่นี่จนได้
Then come on.
ภายใต้การแนะนำของลีโอ ทั้งสองจึงเดินทางมายังบ้านร้างแห่งหนึ่งที่นี่เป็นบ้านเก่าของแดเนียล
Go ahead.
Leo?
That's right.
ข้างในนั้นแดเนียลได้เก็บยาเอาไว้
But we don't have time to reminisce.
ลีโอบอกว่า แดเนียลเป็นคนทิ้ง
Getting out was just the beginning, Danny.
เอาไว้เอง ในกรณีที่แด เนียลลืมอดีตยาตัวนี้จะ
The Project can't let us live.
ช่วยให้หัวโล่ง
They can buy a private army if they want to, and they will.
ขึ้นเล็กน้อยและแดเนียลก็เริ่มจำเศษเสี้ยวของ
Why did I leave myself these?
ชีวิตในอดีตได้ จากนั้นแดเนียลและลีโอจึงออกเดินทางเพื่อไขความลับในอดีตของแดเนียลกัน ในขณะเดียวกันก็มีนักล่าค่าหัวและเจ้า หน้าที่ขององค์กร
Gotta check out that safe house.
ลึกลับที่มี นามว่า The Project
Don't trust that whore.
She wanted to help.
ไล่ล่าคนทั้งสอง
Wanted to help? She wanted to save her own fucking neck.
I'm gonna find a way in.
Think, Danny. The Project are everywhere, and they're watching. Ah, you're gonna get us both killed.
แดเนียลได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำในโครงการ Pigman Project ซึ่งเป็นโครงการอาวุธที่สนับสนุนโดยรัฐบาล ซึ่งโครงการนี้มันเกี่ยวข้องกับเทคนิคการล้างสมองและการควบคุมจิตใจ เป้าหมายของโครงการคือการสร้างนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ พวกนั้นได้พัฒนา Pigman Bridge มันเป็นสมองเทียมที่มีบุคลิกและทักษะของนักฆ่า ที่ได้รับการ
You were right.
ฝึกฝน
We got him.
มันสามารถเปิด
See, you just gotta trust me, Danny.
ใช้งานได้ตามคำสั่ง ตามทฤษฎีแล้วบุคคลทั้งสองสามารถอยู่ร่วมกันในจิตใจเดียวกันได้ โดยไม่รู้ตัว
Let's move out.
I can handle it, Leo.
แนวคิดก็คือนักฆ่าสามารถสั่งการจากระยะไกล ปฏิบัติภารกิจของมัน และจากนั้นเปลี่ยนกลับเป็นบุคคลดั้งเดิม ซึ่งจะไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งทำลงไป ดังนั้นจะไม่มีภูมิคุ้มกันต่อการซักถาม ขณะที่แดเนียลรวบรวมเบาะแสเข้าด้วยกันและเริ่มจำอดีตได้มากขึ้น
Keep it together, Danny.
เขาและลีโอจะออก เดินทางเพื่อตามหาดอกเตอร์ไวท์นักวิจัย
I can't handle these blackouts.
It's all right.
โครงการและ หนึ่งในเพื่อนร่วมงานของแด
I'll take care of everything. Come on, let's get going.
เนียล
Behind you! Ah!
อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะไปถึงเธอ พวกเขาถูกซุ่มโจมตีและหมดสติไป
Leo?
You can talk to Leo anytime you want, Danny. But first, let's you and I talk.
What's going on?
Do you remember who you were, Danny?
No.
Do you remember the
แดเนียลตื่นขึ้นมาในห้องพร้อมกับดอกเตอร์ไวท์ซึ่งเปิดเผยความจริงให้เขาฟังว่าเมื่อ หก ปีก่อนกองทุนของโครงการถูกคุกคาม แดเนียลอาสาทดสอบพิกแมนบริดโดยหวังว่าผลตอบแทนที่ได้จะช่วยให้แดเนียลสามารถล้างหนี้ของครอบครัว และมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตได้ แต่ทว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิพิกแมนบริดกลับมาทำงานผิดปกติหลังจากที่ฝังเอาไว้ได้ไม่นานทำให้แดเนียลต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคประจำตัวที่แยกไม่ออก ส่งผลให้เขาสามารถสื่อสารโดยตรงกับบุคลิกที่ฝังเอาไว้ ซึ่งเขามองว่านั่นเป็นคนจริงๆ คนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นเป็นลีโอแคสเปอร์นั่นเอง
One phrase from you, Leo.
ไว้อธิบายว่าลี
Don't
โอเป็นบุคลิกที่ไม่
Or what, huh?
เสถียรและเป็นอันตรายอย่างมาก
What the hell are you gonna
เขาทำงานร่วมกับแดเนียลตั้งแต่แรกเริ่ม หลังจากที่การฝังทำงานผิดปกติ บุคลิกของลีโอก็ยืนยันตัวเอง ระงับความรู้สึกของตัวเองของแดเนียล และเขาก็ออกอาละวาดไปทั่วเมือง ฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและสมาชิกของโครงการ ทำลายบันทึกของโครงการของแดเนียล
Our history is officially erased.
และของตัวเขาเอง
Now.
และในที่สุดก็เดินทางไปยังบ้านของแดเนียลฆ่าภรรยาของเขา เป้าหมายของลีโอคือทำให้แดเนียลไม่สามารถจับความเป็นจริงได้ จนถึงจุดที่ลีโอสามารถควบคุมจิตใจของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบและเบ็ดเสร็จ
Daniel, you will not remember anything before this moment. You will not remember us being here. You will never speak to Leo again.
อย่างไรก็ตามโปรเจกต์ได้จับตัวแดเนียลหรือก็คือลีโอได้หลังจากการฆาตกรรม
Too effective, I
ลบ ความทรงจำจุดไฟเผาบ้าน
Get him out of here.
และถูกส่งไปยัง Dixmor
Remove the cameras, torch the house.
เพื่อใช้ศึกษาผลกระทบของการฝังและซ่อมแซมความเสียหาย แต่สิ่งนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
When I came to, Leo was dragging me out of the lab.
เมื่อรู้ ความจริงแดเนียลตัดสินใจ ว่าเขาจะต้อง
He said Pickman was dead.
ทำลายลีโอให้สิ้น ซากเขา
I knew I could never find the key to my past.
เข้าสู่สภาวะ ที่ถูกสะกดจิตอย่าง ล้ำลึกและเผชิญหน้ากับลีโอภายในจิตใต้สำนึกของเขาเอง
But Leo said there was another, one last person we could get answers from. We searched everywhere.
ในที่สุดเขาก็สามารถละทิ้งความ รู้สึกผิดที่มีต่อการตายของภรรยาทำให้
Days turned into weeks. I was slowly becoming a ghost.
เขาสามารถฆ่าลีโอและควบคุมอำนาจได้
My name is... I don't know my name.
Your name is David Joyner. You live downtown at the following address. You'll find everything you need there. Good luck. five twenty-six Hope Street, Apartment B.
เมื่อทำอย่างนั้นแล้วแดเนียลก็ตื่นขึ้นมาบนถนนแห่งหนึ่งพร้อมกับความทรงจำที่ถูกลบไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาถือซองจดหมายที่เขียนว่าชื่อเดวิดจอยเนอร์พร้อมที่อยู่ใหม่ที่เขียนว่า Downtown ห้าสองหก Hope Street Apartment B อวยพรให้เขาโชคดีแดเนียลลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินทางไปที่นั่นแล้วเกมนี้ก็จบลง ที่ฉาก end credit มีฉากจบอีกแบบนะครับภายในจิตใต้สำนึกลีโอได้เอาชนะแดเนียลได้สำเร็จเขาตื่นขึ้นมาโดยการควบคุมจิตใจและร่างกายของแดเนียลไว้ซึ่งคิดว่าเธอกำลังพูดกับแดเนียลถามว่าเขาโอเคไหมซึ่งลีโอก็ตอบอย่างกระตือรือร้นว่าอยากกลับไปทำงานที่ปิกแมนบริดอีกครั้งขณะที่มองตัวเองในกระจกแดเนียลเห็นภาพสะท้อนของลีโอที่มองกลับมา